เฮ้ย ว้าว รบกวนนะให้เกียรติฉันด้วย ว้าย คุณครูกำลังวิ่งมาหาเราเฮ้ย เราเป็นคนไม่มีหัว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะผม แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Yandere Nemo เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ปอก็อยู่กับสาวสวยท่านหนึ่งจ้า โอ้โห บอกเลยนะคะว่า วันนี้เนี่ยเรามาเล่นแบบไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะคะมีความสวยหุ่นดีนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ ตัวเราเนี่ยเป็นน้องกระตุยนะคะ นั่นคือกระต่ายนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ให้อ่านชื่อที่อยู่ข้างล่างเลยนะคะ เขียนว่าบัตนี่นะคะ โอ้โห โคตรน่ารักมากๆเลยใช่ไหมล่ะ จะบอกว่าท่าเดินของน้องนะคะ เป็นท่าเดินที่เอ่อมันดูชิลๆใช่ไหมคะ แต่ปอชอบนะคะ เพราะว่ามันดูไม่จำเจแล้วก็ดูไม่น่าเบื่อเลยนะคะ นี่นี่นี่เดี๋ยวปอจะมารีวิวนะคะ ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยแล้วกันนะคะมันนี่เลยมันนี่เลยโอ้โหดูท่าวิ่งสิคะ เป็นไงอุ้ยทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะมาค่ะ เราจะมาเริ่มจากส่วนที่อยู่ข้างบนเลยแล้วกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ตัวละครนะคะจะมีหูกระต่ายสองอันนะคะ เป็นสีชมพูขาวนะจ๊ะและก็ทรงผมของเรานะคะ จะเป็นทรงที่ข้างหน้าสั้นข้างหลังยาวนะ และก็เป็นสีขาวด้วยนะคะ แถมดวงตาของน้องนะคะ ก็คือเป็นดวงตาสีฟ้าสว่างนะคะ โอ้โห เป็นสีที่พาสเทลมากๆเลยนะ และลองสังเกตตรงที่จมูกของน้องดูนะคะ โอ้ย คือตรงจมูกของน้องนะคะ จะมีพลาสเตอร์นะคะ แปะอยู่ค่ะ จะบอกว่าปากของตัวละครตัวนี้นะคะ จะเป็นปากที่ค่อนข้างกระจับค่ะ เป็นไง เออ ดูอวบอิ่มมันละจ๊ะ คือสีปากสวยนะ ชอบอะนี่เลยค่ะ ต่างหูสีดำนะคะ ส่วนเสื้อผ้าของเรานะคะ คือมีความดูเป็นเกาหลีเกาใจนะคะ เป็นชุดเสื้อกั๊กไหมพรมนะคะ สีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีเนคไทด้วยนะคะ แถมที่สำคัญนะคะ เราเนี่ยสะพายกระเป๋าสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มียางมัดผมนะคะ อยู่ที่ข้อมือเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนกับสีฟ้าเข้มนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็ถุงเท้าค่ะ โอ้โห จะมีความญี่ปุ่นไปไหนคะเนี่ย ส่วนรองเท้านะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะเหมือนว่าจะเป็นรองเท้าหนังเลยนะคะแต่ปอว่านะคะลักษณะของตัวละครตัวนี้นะคะน่าจะอยู่ในชมรมบูลลี่นะคะแต่ว่าไม่เอาค่ะเราจะไม่ให้น้องกระต่ายของเรานะคะไปอยู่ในแก๊งที่นิสัยไม่ดีหรอกนะคะไปกันดีกว่า ทีนี้นะคะเดี๋ยวปอจะมาลองหัวเราะดูนะคะอยากรู้ว่าถ้าหัวเราะของน้องจะเป็นยังไงนะคะทุกคนมาค่ะ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย คือ เป็นท่าผสมค่ะเออปอชอบนะเอาใหม่เอาใหม่เป็นท่าหมุนหนึ่งท่าแล้วก็หัวเราะนะคะเออเลิศอะมีความแตกต่างหลายอย่างเลยนะคะเอาจริงๆคือพอเราเนี่ยเอาตัวน้องคนนี้นะคะมาเดินใช่ไหมก็คือบอกเลยว่าออร่าเนี่ยโคตรจัดอะจริงเอ้าสวัสดีจ้าโอสนะ อุ้ยพอเรามายืนข้างๆโอสนะนะคะก็ รู้เลยว่าตัวเราเนี่ยสวยกว่าแล้วก็ดูมีอะไรมากกว่านางเยอะเลยนะคะทุกคนว่าไหมคะแต่เอ๊ เดี๋ยวนะเวลาที่เราหยุดเดินใช่ไหมคะเราเนี่ยจะทำท่าเอามือนะคะใส่ไว้ในกระเป๋ากระโปรงค่ะเฮ้ยนี่เธอเป็นผู้หญิงห้าวๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยปอเพิ่งเห็นค่ะว่าตรงกระเป๋าของตัวละครนะคะจะมีที่ห้อยแขวนอยู่ค่ะเป็นน้องกระตุยนะคะโอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมาะกับช่องปอมากๆเลยนะคะก็คือน้องกระตุยนะเดี๋ยวปอจะเข้ามาเอามีดนะคะฟึบ <laughs> ดูสิถ้าเดินแบบว่าจะชิลไปไหนก่อนปอชอบอ่ะทุกคนปอให้ไปเลยค่ะร้อยเต็มร้อยนะคะมีเท่าไหร่ ให้เท่านั้นเลยเพราะว่าเป็นตัวละครที่ปังมากๆเลยนะเฮ้ยมีคนเห็นเหรออ๋อใช่ค่ะเราตั้งใจให้เขาเห็นอยู่แล้วนะคะ เน่ สวัสดีฉันเป็นนักเรียนใหม่อ่ะเข้าใจไหมแล้วก็ รบกวนนะให้เกียรติฉันด้วย มองหน้าหาเรื่องเหรอจ๊ะเฮ้อต้องเจอแบบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นไงทุกคนถ้าเดินก็ชิวๆนะคะอยากรู้ว่าถ้าตัวละครตัวนี้นะคะข้างจะเป็นยังไงเออ นี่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 โหหัวของเรานะคะเริ่มสายแล้วค่ะเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าตัวละครนะคะขนตาโคตรสวยเลยแล้วก็ขนตาหนาด้วยนะเฮ้ยดีมากเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นสาวสายฝอหรือเปล่าเนี่ยก็อาจจะใช่นะคะตรงนี้ไม่น่าจะมีคนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ทางสะดวกอืม เออเออเฮ้อฉันคือนักเรียนใหม่ที่โหดแล้วก็เกเรมากๆเลยนะเฮ้ยมีคนเจอศพแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยมีคนเดินมาเต็มเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะโหตรงนี้คนอยู่เต็มเลยนะคะพี่ปอชอบตัวละครตัวนี้ว่ะมันแบบว่าทั้งเท่ทั้งสวยเลยนะจริงโอ้ เดี๋ยวฉันขอทำการหัวเราะก่อนแล้วกันนะ นี่นี่ โอ้โห
No, it can't be.
เออตอนนี้คุณครูกำลังโทรแจ้งความแล้วนะคะผมแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เสร็จแล้วค่ะเป็นยังไงกลับมาสวยปังเหมือนเดิมแล้วนะคะเดี๋ยวปอจะแวะเอาเสื้อผ้านะคะไปปั่นทิ้งไว้ดีกว่า เฮ้อเพราะว่าฉันไม่อยากทิ้งว้า
You!
ว้า
You're trying to cover up a crime, aren't you?
ย คุณครูกำลังวิ่งมาหาเรา
Stop right now!
หยุดนะเฮ้อทุกคนเรา game over เฮ้อเฮ้ออ้าวหน้าหายไปแล้ว เฮ้ย เราเป็นคนไม่มีหัว หัวเราหายไปไหน โอ้ยดูสิเมื่อกี้คือเราทำพลาดได้ยังไงวะเฮ้ยก็อย่างว่าเลยค่ะคนเราเนี่ยก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะคะเฮ้ยจะว่าไปแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยทำไมมันดูสูงกว่าชาวบ้านเขาวะดูสิคะทุกคน เพราะว่าตัวละครของเรานะคะดูตัวโตกว่าคนอื่นเขานะคะเห็นไหม เราดูอวบกว่าสูงกว่าด้วยนะโอ้ยแต่ปอว่านะคะตัวละครตัวเรานี่แหละค่ะดูสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะคะเป็นสาวอวบก็ไม่แย่นะคะชอบชอบเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะอุ้ยเฮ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 ้ยฉันเจอผู้ชายเอาเดี๋ยวนะทำไมตัวเราเนี่ยถึงไม่มีอาการเขินอะไรเลยเหรอคะ ปกตินะคะตัวเราเนี่ยจะต้องทำท่าเขินใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นตัวละครตัวนี้นะคะเขาเนี่ยกลับเฉยชานี่เธออย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้ชอบรุ่นพี่แล้วน่ะ ดูสิ ฉันเนี่ยนะ ไม่ได้ชอบมานานแล้ว รู้สึกไร้ความรู้สึกแล้วล่ะค่ะ เวลาอยู่ใกล้รุ่นพี่นะคะ หุยดีอะ เออหรือว่าจริงๆแล้วนะคะ ตัวเราเนี่ยอาจจะชอบผู้หญิงหรือเปล่า เฮ้ย ไหนเอาใหม่สิ ดูสิ เราไม่ทำท่าเขินเลยอะเอาละค่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวละครบันนี่ตัวนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะคะโอ้โหปอเนี่ยโคตรชอบเลยนะคะ ให้ไปเลยค่ะร้อยเต็มร้อยเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ปอขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน